สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้ก็มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูประวัติการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นประวัติการใช้งานของบัตร Blue Card กันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Blue Card ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน Blue Card นะครับ ซึ่งจะอยู่บนมือถือของเรานะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Blue Card กันนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามายังส่วนของหน้า Blue Card แล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลของฉันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ ขวามือกันนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกกันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ ข้อมูลของฉันกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดอื่นๆให้เลือกกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาเลือกในส่วนของประวัติการใช้งานกันนะครับ ก็จะอยู่ในประมาณแท็บที่ 2 กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของประวัติใช้งาน กันเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกประวัติการใช้งานกันเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของประวัติการใช้งานนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีประวัติการใช้งานในส่วนของบัตร Blue Card ของเรากันนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับ ก็จะไล่ดูกันได้นะครับว่าเราได้เอา Blue Card ของเรานะครับ เอาไปใช้ ซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการดูประวัติใช้งานบัตร Blue Card นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ